เอาแล้วผมกลับมีผมอีกครั้งนะครับ Black Knight TH Channel นะทำไมต้องเป็น TH ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ วันนี้เราจะมา รีวิวเจ้า luffy gear 4 กัน นะ luffy gear 4 มีตัวเดียวแหละร่างนี้ชื่ออะไรเกมนี้มีตัวเดียวนะ มีร่างเดียวด้วยนะ ขั้นตอนแรกผมไม่ได้จะมาสุ่มนะ เพราะว่าผมแม่งเกลือครับผมเลยไม่สุ่ม นะ เดี๋ยวผมจะมา EVO กัน นะ ตอนนี้ผมเก็บชิ้นส่วนหรือว่าตัวละครที่เอาไว้ EVO ลูฟี่ครบเรียบร้อยละโอเค เดี๋ยวเรามา EVO อัปเกรดเป็น luffy gear 4 กันครับไป เรียบร้อยครับ luffy gear 4 นะจ๊ะ mega rare กระโดดด้วยโกโมโนโน เรียบร้อยสำหรับ luffy gear 4 เดี๋ยวผมเอาไปรีวิวกันว่า skill เป็นยังไง เอาไปทั้งที่เวล1แบบนี้เลยแหละไปเลย ก็เซตที่ผมจะเอาไปนะเผื่อการลูฟี่แม่งแบบว่าบทบาทหมดก็ นี่เลย เซตนี้ เอาไปไม่หมดหรอกผมจะรีวิวลูฟี่เป็นหลัก นะจ๊ะโอเคเดี๋ยวไปเจอกันตอนที่ผมซื้อลูฟี่ได้แล้วไปต่อไป โอเคครับตอนนี้ผมก็เก็บตังค์ครบ 1,000 เป็นที่เรียบร้อยแล้วโอเคเดี๋ยวเรามา ดูลูฟี่กันสำหรับลูฟี่นะก็ เป็นวงยาวๆทางตรงแบบนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นตีเส้นในตีเป็นเส้นตรงฮะสำหรับลูฟี่อัปเกรดเดี๋ยวยังดีกว่าเราอัปเกรดโทกะไปก่อน อัปเกรดโทกะไปก่อน โอ้ แม่งโคตรเท่ทุกคน ผมจะปรับเป็นตีลาสนะสำหรับตัวที่แบบว่า ทางแบบ AOE อ่ะใช่ไหมตัวนี้ตี AOE ใช่ไหมลูฟี่แม่งโคตรเท่ดูขาดิทำไมขามันเท่านี้วะลูฟี่ตีเป็น AOE ผมจะปรับเป็น last นะเพื่อให้มันตีทางตรง แต่ก่อนอื่นผมเอาเจนอสบ้างก่อน เดี๋ยวข้างหลังกันไม่ไหว ปรับเป็น last เพื่อให้มันตีทางตรงมากกว่าอันนี้คือผมเอาลูฟี่เวลแรกยังไม่ได้อัพเวลอะไรมาเลยนะก็ damage เวลแรก40แล้วถือว่าแรงไหมถือว่าแรงใช้ได้เลย นะสำหรับดา ระยะก็30ถือว่ากว้างนะสำหรับประมาณนี้สำหรับตัวที่ไกลถือว่ากว้างมากเลยแล้วก็ cooldown 6วิ cooldown 6วิเหรอ ก็ใช้ได้อยู่นะสำหรับเวล1อัปเกรด1นะ เหมือนเป็นการพุ่งอ่ะ แบบ พุ่งแล้วหมัดก็จะใหญ่ขึ้นอ่ะ ตู้มแบบชาร์จหมัดให้มันใหญ่ขึ้นอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูอัปเกรด2ว่าเป็นยังไง อัปเกรด1อัปเกรด2อะไรล่ะ อัปเกรด1ท่าเดิมนะ ท่าเดิมดูสิ นะไปต่อยตรงจุดตรงเนี้ยจุดสุดของมันอ่ะก็วงใหญ่ขึ้นเห็นได้ชัดเลยว่าวงใหญ่ขึ้นแล้วก็ เหมือนเดิม AOE ไม่มีอะไรเปลี่ยน นะ แล้วก็ที่เพิ่มเติมคือ damage บวกเพิ่มเป็น80เยอะไหมถือว่าเยอะฮะเยอะมากเลย นะแล้วก็ cooldown 6วิเหมือนเดิมส่วนระยะก็จาก30ใช่ไหมเพิ่มเป็น35นะระยะ ถือว่าเพิ่มมา5นี่5นี่ถือว่าเยอะนะส่วนค่าอัปเกรดนี่ไม่แพงนะค่าอัปเกรดไม่แพงเท่าไหร่ โอเคเดี๋ยวเรามาดู อัปเกรด2กันอัปเกรด2สำหรับ luffy gear 4นะแต่ทำไมมันต้องกระโดดอ่ะ <laughs> มันต้องกระโดดอ่ะใครรู้บอกผมได้ทำไมมันต้องกระโดด โอเคเรามาดูอัปเกรด2ปุ๊บ น่าจะอัปเกรดได้4ขั้นมั้งผมดูจากตรงนี้ละ นะ ดูท่าสิ ท่าเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง นะ เดี๋ยวลูฟี่ อัปเกรด2นะก็ damage เพิ่มขึ้นมาเยอะมากเลย เป็น130นะเมื่อกี้80เพิ่มมาเป็น130แล้วก็ระยะเพิ่มเป็นอีก5นะก็เป็น40ส่วน cooldown เท่าเดิมฮะ60 cooldown 60เช่ <laughs> cooldown 60กูไม่เล่นนะลูฟี่ <laughs> cooldown 6วินะ แล้วก็ตีเป็น AOE เหมือนเดิมนะ แล้วก็เดี๋ยวร่างต่อไปบอกเพิ่ม5ระยะแล้วก็ damage เพิ่ม90เพิ่มโคตรเยอะเลยร่างต่อไปแต่ว่า Attack Speed เหมือนเดิมเดี๋ยวมาส่วนท่านะท่าตีเป็นท่าเดิมนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูร่างต่อไป มันไม่เท่จริง luffy gear 4อ่ะ แต่มันตัวใหญ่แล้วมันก็ต้องกระโดดแล้วทำไมหน้าเป็นแบบนี้วะ <laughs> เครียดกับหน้าเพดีอะ แต่ดูท่าดิ ปั๊บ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 ชิมต่อย เหมือนเดิมฮะไม่มีอะไรเปลี่ยน ก็แบบเป็นการพุ่งมา กอมโนตูม ตรงระยะสุดท้ายนะ ระยะสุดท้ายมาเป็นชื่อเพลงเลย เงี้ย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 ตูมถือว่าเท่ผมชอบ luffy gear 4นะแล้วก็ damage เป็น220นะเมื่อกี้จาก100 120ป่ะ120 130อะไรผมจำไม่ได้ สมองแบบว่าสมองปลาทองผมสมองปลาทองตีเป็น AOE เหมือนเดิมระยะเพิ่มเป็น45เพิ่มทีละ5ในระยะเนี่ยก็เพิ่มอีก5 cooldown เท่าเดิมฮะ6วิ นะ cooldown 6วิเท่าเดิมโอเคเดี๋ยวเราไปดู อัปเกรดสุดท้ายกัน อัปเกรด ลิ้นพัน อัปเกรด4นะ damage นี่คือเวล1นะเวล1 damage 220นี่คือโคตรแรงเลยทุกคน ผมบอกเลยว่าแม่งแรงมากเวล1 damage 220นะ ไม่ได้อัพอะไรเลยโอเคเดี๋ยวเราไปอัพกันพี่ชิงโห ดูวงไม่อย่างไกลอ่ะ พอๆกับเนซึโกะแต่เนซึโกะไกลกว่า โอ้เป็นเปลี่ยนท่าต่อยฮะ เป็นการต่อยรัวๆมี6แขนด้วยใช่แค่อย่างเฟี้ยว6แขน นะ โอ้โห6แขน6มือ โอ้โห ไหนมือวะไม่เห็นมือเลยแม่งมือมันเป็น <laughs> มือเป็นวงกลมแม่ง <laughs> ไม่มีหมัดมาต่อยเลย เฮ้ยแต่เท่เท่เท่ได้ damage 520โคตรแรงเลยทุกคน นี่เป็นอะไรที่โคตรแรงนะนี่แค่เวล1นะทุกคน มันแรงมากแถมตีเป็น AOE ด้วยแถมวงกว้างเลยนะวงกว้างยิ่งไกลยิ่งกว้าง ระยะ50 50สำหรับตัวตีใกล้อะ แม่งไกล ไกลมากนะแล้วก็ cooldown 6วิเหมือนเดิมนะอย่าลืมนะทุกคนสำหรับตัวที่ตีเป็น AOE นะ ผมแนะนำให้ปรับเป็น last นะถ้าลง story นะแต่ถ้าลง Infinity ปรับ Strongest ก็ได้นะแล้วแต่คนนะแต่ผมชอบปรับ last เพราะมันจะตีเป็นอะไรเส้นตรงอะ เวลาเดินมีตัวเดินมาเยอะๆมันก็จะตีเส้นตรงได้นะสำหรับตัว ตี AOE นะก็นี่แหละ luffy gear 4 แม่งโคตรเท่ทุกคน โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่า luffy gear 4 จะสามารถผ่านด่านนี้ได้ไหมที่ผมเอาโทกากอะไอ เจนอสมานี่เอามากันนะเผื่อมีตัวหลุดอะไรอย่างนี้นะแต่ให้มันช่วยตีบอสด้วยก็ได้เผื่อลูฟี่ไม่ไหว นะโอเคเดี๋ยวมารอดูบอสกัน นะเดี๋ยวผมจะเร่งคลิปนะไป โอ้โห แม่งตีที่หายมันเป็นแถบเลยสุดยอด ระยะใกล้ไกล
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, Yeah, I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going to I don't want no fake love, I want the real stuff. Everybody listen up, 'cause I'll only say it once. I'm gonna show you all the path. If you want it bad, I'm gonna show you where it's at, yeah, how you can get it back, yeah, 'cause I ain't never done. I'll be number one, working hella hard until I get just what I want, yeah.
โอเคครับ ตอนนี้ก็บอสออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เห็นว่าตอนนี้ลูฟี่ผมจะตีไม่ค่อยเข้าแล้ว เพราะว่าเราต้องอัพไง เราไม่ได้อัพคือ damage 550 520 ไม่ใช่ 550 520 นี่ถือว่ามัน คือมันต้องอัพให้เยอะกว่านี้อ่ะ ก็แรงเลย 520 อ่ะ เวล1อ่ะนะขนาดเนี้ย มาดูกันว่าลูฟี่ผมจะสามารถฆ่าได้ไหม ตีบอส ตีบอส อ่ะ ไปแหละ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 ถ้าไม่ไหวเรายังมีเจนอสอยู่ข้างหลัง ไม่ถึงละ เอ้ยยังถึงอยู่ ระยะมันไกลจริงอะลูฟี่อะดูดิ โอ้โห ผมเจนอสอยู่ข้างหลัง ไม่ถึงละ อุ้ยถึงอีกเหรอไอ้เชี่ย ไกลมาก ทำ damage ได้เยอะมาก ลูฟี่นะ ถ้าอยากให้เก่งต้องไปอัพนะ อย่างน้อยผมคิดว่าน่าจะเวลประมาณ 30 อัปเกรดให้เป็นเลเวลประมาณ 30 กำลังเก่งเลย damage น่าจะแรงมากนะ ก็ประมาณนี้สำหรับ luffy gear 4 นะ ก็ไม่มีอะไรเยอะนะสำหรับ luffy gear 4 นะจ๊ะ ก็ถามว่าเก่งไหม เก่งมากครับ ให้ S เลย ให้ขึ้น tier S เลยนะจ๊ะ มันเก่ง โอเคครับ สำหรับคลิปนี้สำหรับการรีวิว luffy gear 4 นะสำหรับเวล 1 ไม่ได้อัพอะไรเลย ถามว่าโหดไหมสำหรับเวล 1 นะ ถือว่าโหดนะ damage 500 อ่ะ ถือว่าโคตรแรงเลย ถ้าไม่แบบสำหรับเวล 1 อ่ะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มารีวิวลูฟี่แค่นี้นะ ก็ใครชอบฝากกด Like กด Subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ มีอะไรหรือผมผิดพลาดตรงไหนประการใดก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้แล้วครับ ไปจริงๆแล้ว บ๊ายบายครับ เจอกันนะครับ